สวัสดีครับผม วันนี้เรามาอยู่ในกันในเกม วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Control Room Alpha นะครับ อย่างเช่นเคยนะครับ ที่ผ่านๆมานี่ผมไปทำงานทำความสะอาด ไปทำงานเก็บขยะ แล้วก็ล่าสุดไปทำงานขับเรือเฟอร์รี่ ก็เจอชะตากรรมที่ไม่ต่างกันเลยอะ <laughs> แต่ละอย่างเด็ดๆทั้งนั้น ในวันนี้ผมได้งานใหม่มาทำแล้วนะฮะ คืองานแบบว่าคนบังคับเครนอะซึ่งงานนี้จะเป็นยังไงเราต้องไปติดตามกันดูนะครับ โอเคฮะ เราไปลุยกันกันเลยดีกว่า อย่างที่คำที่เคยบอกไปนะ ตั้งแต่แรกเลย ว่า ไม่เลือกจนไม่ยากงาน โอเค
Control Room Alpha, do you copy? Control Room Alpha, do you copy?
นี่ห้อง ทำงานของเราใช่ไหมเนี่ย มีคนวิทยุมาครับว่าได้ยินไหมโอเคไปก่อน
Control Room Alpha.
Control Room Alpha อย่างแรกเลยยินดี
First of all, congratulations on your new position in the E K R E Foundation.
ด้วยนะ กับ ตำแหน่งใหม่ของเจ้า ขอบคุณ
My name is Konstantin, and I will be your supervisor for this shift.
ฉัน ชื่อคอนสแตน ลิน
Let's start by opening up the nest covering, and then we can get down to business.
และฉันจะ เป็นคนแนะนำให้คุณเอง เริ่ม ต้นในการเปิดเอ่อ
Your controls are hot, operator. Standing by.
อะไรวะมันพูดเร็วจัง แปลไม่ทันนะ <laughs> ขออภัยด้วย <laughs> เป็นงานที่แบบว่า โอ้โห เป็นคนสอนงานที่แบบว่า พูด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 แล้วก็ไปเลย ไม่ทันได้เตรียมใจ วันนี้เป็นวันที่ โอ้โห เก้า มกราคมปี สองพันสี่สิบเจ็ด ฮะ โอเค เมื่อกี้เขาบอกว่าอย่างแรกที่ต้องทำคือเปิดฝานี่ก่อนฮะ ยังไงวะ เนี่ย ฮะ ฮะ โอ้โห เฮ้ย ถามจริง ถามจริง เฮ้ย ล็อกประตูยังวะ แมงมุมเต็มไปหมดเลย
All right, begin the sample draw procedure.
เอาละ
Lower the crane in the nest and pull out the vessels.
เอาเคนลงไปข้างล่าง แล้วก็ไปที่รัง แล้วก็
Then put them in the sample case. If you are unsure how to proceed, refer to the crane operator manual.
เอารังมันออก มา เอาหลอดอะไรสักอย่างนี่แหละ เฮ้ย ใครเคาะประตู อย่าบอกนะ นี่เรามาทำงานแบบว่าเก็บ เอ่อ เก็บตัวอย่างในรังแมงมุมเหรอเนี่ย ไอ้บ้าเอ้ย <laughs> แล้วผมเป็นคนกลัวแมงมุมด้วยไง กลัวที่สุดในนี่ละ เราน่าจะแตก <laughs> ไม่ใช่เราดิ ผมเนี่ยน่าจะแตก ไอ้บ้าเอ้ย เอ่อ ในข้อมูลงานเขาไม่ได้บอกนะว่า เราต้องมาไอ้เนี่ยรังแมงมุมเนี่ย ถ้ารู้อย่างนี้ผมไม่มาดีกว่า โอเค ลงไปก่อน เฮ้ย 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 โอ้โห มันปลอดภัยไหมในห้องเนี่ย <laughs> ขอลองเลย ต้องลงไปลึกขนาดไหนเนี่ย โอเค ครับ นี่ ดูก็ดูสักก่อนครับ skill การคีบตุ๊กตาผม อย่างเงี้ย หลอดทดลอง เนี่ย แล้วก็มาใส่ ปึ๊บ มาใส่อันไกลก่อนกัน ไป เฮ้ย เอา โอ้เมื่อกี้เพิ่งจะโม้ไป แหม อุตส่าห์โม้ไปว่า skill การคีบตุ๊กตา โอเค ลง <laughs> ไอ้บ้าเอ้ย ตรงนี้เหรอ เอามันขึ้นเขียวแล้ว โอ้ยจะได้ไหมเนี่ย โอเค
Well done.
เก่งมาก
Now, I will remind you to be very careful with handling these vessels. Each one is worth over one million Vietnamese dongs.
โอ้โห <laughs> ไอ้เราก็นึกว่าจะแพง one million ดอง หนึ่งร้อยละหนึ่งล้านดองนะครับ ถ้าตีเป็นเงินไทยนี่น่าจะหนึ่งล้านเวียดนามดองก็ถ้าเป็นเงินไทยก็หนึ่งพันสามร้อยบาทโอเคฮะ เราก็ไม่ต้องกังวลละ <laughs> ไป จังหวะนี้ ชิวๆไปฮะ เฮ้ยเฮ้ยเชี่ยเอ้ย โอ้โห กระจกแตกด้วยไปละเดี๋ยวกัน ประตู ไอ้บ้าเฮ้ยแค่มาไต่กำแพงแค่นี้ก็กระจกร้าวแล้วเหรอ จะรอดไหมเนี่ย อ่ะ หายละ
<laughs> Right. Okay, okay. This is not your fault.
<laughs>
The crane seems to be broken. I'm afraid Mission Control will not be happy about this. So, just go down there and put the sample into the case yourself. Don't worry about a thing, comrade. Most of the creatures that came out of that nest are harmless. Go pick up the sample. Standing by.
ถามจริง ให้กูลงไปเอาเองเหรอ แล้วมีการบอกว่าไอ้พวกนี้มันไม่เป็นอันตราย กูถามจริง Big Ass Spider <laughs> เอาไปแมลงมุมแมงมุมตูดใหญ่ แมงมุมตัวบักเอกอยู่ข้างนอกนะฮะ ออกไปก็ระวังตัวเอาเองแล้วกันไอ้บ้าเอ้ย งานบ้าอะไรวะเนี่ยเปิดวิทยุได้ปะ โอ้โห ขนลุก ขนลุก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ได้ยินเสียงเดิน เออ เปิดไฟได้ป่ะ ทำอะไรไม่ได้เลย ไปแล้ววิ่งก็ไม่ได้ หายละกูตายแน่เลย โอ้แล้วเสียงมันแรกแรกข้างข้างหูเนี่ย ไปแล้ว เออ ไป กลับกลับเดี๋ยวนี้ กลับกูโดนแน่อ้อมหลังหินนี่แล้วกัน เออมันเสียงมันเปิดอยู่ตรงเนี้ย เอา เอา เฮ้ย อ้าอ้า ไอ้บ้าเอ้ยไปแล้วเปิดประตูให้กู ปิดปิด เร็วเร็วเอ้า เออ หวาดเสียว โอเคปลอดภัยละ ทำงานต่อ เออ
Good job, comrade.
<laughs>
We might not have gotten all the sample, but for the first time...
อะ เฮ้ย
What?
อะไรอะ
What is that?
นั่นมันคืออะไร
Some type of
ว่าแล้ว โอ้เสียงเสียง โอ้ยขนลุก <laughs> เงี้ เงี้ ผมว่าผมไปเจอผีดีกว่าเจอแมงมุมนะ งานนี้ก็เป็นงานสั้นๆนะแบบว่าคืออยากจะทำยาวๆแหละแต่ว่ามันเจออย่างนี้ผมก็ไม่เอาดีกว่าไปดีกว่างานอื่นดีกว่า ไปผมไปเจอผีดีกว่า ถ้าใครชอบคลิปนี้หรือว่ากลัวแมงมุมก็อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ให้ด้วยนะฮะแล้วก็กดติดตามให้ช่องผมด้วยนะฮะ งานหน้าจะเป็นงานอะไรก็ติดตามกันได้นะครับผม ส่วนงานนี้ <laughs> ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับไม่ไหวละไปดีกว่าบ๊ายบายสวัสดีครับ